สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda168 วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Mobile Eternal เลยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหมุน costume กาชาปองประจำเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ก็มาในธีมของ Pharaoh Story นะคะ โดยชุดก็จะมีทั้งหมด 4 สีเช่นเดิมนะคะ ในส่วนของ stat ของชุดเนี่ย ฝากสมุดจะได้รับ ATK บวก12 นะคะ แล้วก็ MATK บวก12 ปลดล็อก ATK บวก1%แล้วก็ MATK บวก1%ค่ะ เดี๋ยวลองเป็นชุดสีแดงนะคะ น้องก็มีความน่ารัก สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็คือให้ความรู้สึกแบบฟาโรห์สุดๆเลยค่ะ อันนี้น่าจะสีเขียวเนาะ บนสุดน่าจะเป็นสีฟ้า แค่คล้ายๆกันนะคะ มาดูในส่วนของ Headwear นะ ก็ฝากสมุดได้ MDEF บวก2แล้วก็ Max HP บวก30 ค่ะ Headwear ของฝั่งผู้หญิงนะคะ ก็ฝากสมุดได้ Def บวก2แล้วก็ Max HP บวก30 ค่ะ มัมมี่โบลิ่งนะคะ ซึ่งสวมใส่ในส่วนของหางเนี่ย ฝากสมุดจะได้รับ Max HP บวก60 ค่ะ ในส่วนของใบหน้านะคะ ก็ใส่เป็นส่วนของตา แล้วก็ทาอายแชโดว์ปัดมาสคาร่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากสมุดจะได้รับ ATK บวก6ค่ะ Stone of Secret นะ ใส่ในส่วนของปาก ฝากสมุดนะคะ จะได้รับ MATK บวก6ค่ะ แล้วก็ในส่วนของปีกนะคะ ซึ่งเข้ากับชุดมากๆในรอบนี้ สีคือสวยถูกต้องมากๆนะคะ ฝาสมุดก็จะได้รับ Max HP บวก90 ค่ะ ซึ่งนะคะแอดเตรียมมาทั้งหมด 600 ตั๋วนะคะ ก็มาดูว่าใน 600 เนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้าง จะเสียเพิ่มไหม ก็ไปหมุนพร้อมกันเลยค่ะ ครั้งแรกก็หมุนฟรีเนาะ ส่วนใครที่มี VIP นะคะ ก็ได้หมุนฟรีอีก 2 ครั้งนะคะ ก็หมุนไปเลย เดี๋ยวเรามาหมุน 10 ครั้งนะคะ ด้วยตั๋วกาชาปองกันค่ะ ไปเลย ก็ได้มา1ฉาดนะคะ พร้อมกับดวงตาที่เขียนคิ้ว ปัดมาสคาร่าทาอายแชโดว์เรียบร้อย มุ้งเง ทำไมมันเหมือนจะเกลืออย่างไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาหมุนกัน 10 รอบอีก1ทีนะคะ ว่าเราจะได้หรือเปล่า ไปเลย บึง โอ้ my god นี่มันเลทอะไรคะเนี่ย คุณพระได้แค่ชาร์จมา1อันนะคะ ก็คือ 660 ตั๋ว ได้ชาร์จมา 2 อันนะคะ พร้อมกับกิ่งไม้ดูต่างหน้า โอ้ย เลทมันจะเกลือขนาดนี้ไม่ได้นะคะ ในส่วนของตัวชุดการันตีนะคะ ที่หมุน 5 ครั้ง ก็จะเป็นชุดสีขาวนะคะ อุ๊ย สีขาวก็สวยนะทุกคน เราจะท้อไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ลองมาหมุน 10 รอบกันอีกสักหนึ่งทีนะคะว่า เรานั้นเกลือจริงหรือเปล่านะคะ โอเคไปเลย ชุดต้องมา ชุดต้องมา โอ้โห ผ่านไปนะคะ 990 ตัวนะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือชาร์จ 3 อันนะ แม้แต่เคสแวร์เนี่ยก็ยังไม่โผล่มาเลยนะทุกคน มันอะไรกันนี้ ได้ชาร์จมา 3 อันนะคะ หลังจากที่ไปขุดทุกอย่างมาแล้วนะคะ ก็หมุนได้อีก 2 รอบนะคะ ไปเลย ชุดต้องมา โอ้ ไม่ ชุดต้องมา อ้าย ก็ได้เฮดแวร์มา 1 อันนะคะ ตอนนี้เราได้ชาร์จที่ 3 อันนะคะ แล้วก็ได้เฮดแวร์ 1 อัน พร้อมกับนะคะ ดวงตาสุดเซ็กซี่อีก 1 อันนะคะ แล้วเราจะทำยังไงต่อดี อีก 2 ทีนะคะ ไปเลย โอ้โห ไปเลย กิ่งไม้ โอ้โห <laughs> คิดว่าจะไม่มีวาสนาได้ชุดแล้วไหม โอ้ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ไม่ได้ โมลาโกคอย โอ้ คิดว่ามันไม่น่าจะได้ชุดจริงๆจังๆแล้ว ก็คงต้องถอดใจนะคะ ว่าเราไม่ได้ชุดจริงๆ ถึงชุดน้องจะน่ารักขนาดไหนก็ตามนะคะ เอ้ย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมาหมุนด้วยเหรียญ Big Cat Coin เพื่อเอาชุดนะคะ ตรง ชุดการันตีนะก็ได้เนาะ ไปเลย ครั้งแรก จึ๊บ ครั้งที่2 ครั้งที่3 ครั้งที่4 แล้วก็ครั้งที่5นะคะ ก็ได้เป็นเฮดแวร์มา1อันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาได้อีก1ครั้งสุดท้ายนะคะ ปึ้ม เราจะต้องไม่ยอมแพ้นะคะทุกคน ไป โอ้โห ไปเลย ชุดต้องมา โอ้โห เราน่าจะไม่มีโอกาสได้เป็นฟาโรห์แล้วนะคะทุกคน เราที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็จะมีชุดที่ใช้เหรียญกาชาคอยแรกนะคะ ที่รีเซ็ตนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะคะ สามารถแลกได้จนถึง 16 ธันวาคม เวลา 5 นาฬิกาค่ะ ก็จะมีชุด Moon Fairy นะคะ ที่ฝากสมุดได้เดฟบวก 1% แล้วก็ M เดฟบวก 1% ค่ะ Snowfall Costume นะคะ ที่ฝั่งสมุดได้ Def 1% แล้วก็ MDef 1% เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะ Cosmic Dress ที่ฝั่งสมุดก็ได้รับ Def บวก 1% นะคะ แล้วก็ MDef บวก 1% เช่นเดียวกันค่ะ สรุปว่าภารกิจในการหาชุด costume ของเรานะคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ไม่ได้ชุดน้องฟาโรฟาใจมาใส่นะคะ ก็ไม่เป็นไรใส่ชุดการันตีไปนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ก็ รอแลกจากเหรียญเฟคอยนะคะ หรือว่าเข้าสู้ Time Machine ก็ได้ค่ะ ก็ใครที่คิดจะหมุนตู้นี้อยู่นะคะ ก็ขอให้โชคดีได้ชุดกันทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ก็จนจบนะคะ พบเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ